เว้าลองเว้าให้ให้ฟังหน่อยจะหน่อยเดี๋ยวบอกเว้าหยัง
เพิ่นเพิ่นก็เว้ามาว่า สามสี่ห้า มือแรกนะเพิ่นว่า สามสี่ห้าทีนี้เพิ่นก็ว่าผมก็ว่า แล้วสองตัวเด้อาจารย์ ห้าหก ก็เจ็ดแปดเพิ่นว่าจังซี่นี่มือแรก
อืมห้าหกกับเจ็ดแปดเอา
ครับตัวนี้ตัวนี้ละสิบเอาครับตัวนี้ละสิบเอาครับครับ
อืม
กระซับกระซิบจากไหนกระซิบมือสอง
ครับ กระกระซิบก็เว้าในปากได้แหละแต่ว่าบ่ออกเสียงนะครับ
กับว่า
ว่า ว่า ห้าสาม
ห้าสามห้าสาม
ห้าสาม ห้า
อืม อืม
จังซี่นี่นี่เว้าแบบนี้ครับสิบ่เว้าออกเสียงเว้า
กระซิบเบาๆอ๋อ
อ่า
แบบออกแบบล่มๆนั่นแหละครับ
ครับ
โอ้
ครับห้าสาม สี่สองห้าสามสี่สองนี่ว่าจังซี่
โอ
อ๋อคนกระซิบใส่
แต่ตัวนี้
้
หูห้าสามสี่สอง
ตัวนี้สีน้ำ ครับตัวนี้สีน้ำหลายคำนี่ครับ
นำลายถ้ำ
อืม
อ๋อครับเออ
ครับ
ห้าสามห้าสามเสร็จแล้ว
โอ้ห้าสามสี่สอง
ตัวนี้ตัวนี้สีน้ำหลายควมนี่ตัวนี้
อืมครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV ครับวันนี้ผม นะครับจะมาตามตัวเลขอาจารย์สมศักดิ์นะครับ ให้ถูกมาแล้วสามงวดนะครับคุณผู้ชมต้องตามให้ได้นะครับให้ถูกมาแล้วสามงวดต่อไปคืองวดที่สี่นะครับอาจารย์สมศักดิ์จะได้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ
เออไปไป
อาจารย์สม
อ่าเดินตาม
ไปคุย
ศักดิ์นะครับมา
อาจารย์ไป
เดี๋ยวสั่งเขาถูกเขาก็โอนมาให้คือเก่าแหละ
เจออาจารย์สมศักดิ์ละ
ครับ
เออ
ดูว่าอาจารย์สมศักดิ์จะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
อืม
ก็ยังเป็นตัวในน้อยนึงเพราะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บอกเป็นไงไปเราเข้าไปทั้ง
ว่ามันเหงื่อแตกนะมัน ตัดหญ้าไปเลยครับ
เข้าไปข้างในเลย
กระท่อมหน้าเลยทั้งคุณมีอ่ามีจอมปลวกบ่
ครับมีอยู่
มีจอมปลวกเออมีจอมปลวกด้วย
ผมก็สงสัยอยู่หรอกครับเดี๋ยวจะ เป็นจังไดผม
เดี๋ยวไปดูด้วยอ่ะ
จอมปลวกให้เลขแม่นเลยจอมปลวกแน่
ยังบ่ทันได้สังเกตว่ามันแบบใดแบบใดผมก็
เออใช่
สูงตรงหัวนี่ตรงนี้นี่สวนการนี่
ครับนี่แหละ
เดี๋ยวไปเราไปจามอาจารย์สมศักดิ์กันนะครับ
เดี๋ยวจะจะรถเข้าไปแล้วก็เดินตามไป
ท่านผู้ชมก็คงจะได้ อ่าสำหรับตัวเลขของอาจารย์สมศักดิ์คุณผู้ชมนะครับเราไปตามอาจารย์เลขอาจารย์สมศักดิ์กันนะครับที่เราขอ
ตรงนี้เลยเป็นไรแล้วปัญหา
อ่าเมื่อ สองสามวันที่แล้วเนาะอาจารย์สมศักดิ์บอกว่ายังไม่ได้นะครับตัวเลขยังไม่ได้แล้วก็ ยังไม่ได้ฝัน แต่ วันนี้นะครับอาจารย์สมศักดิ์ แกได้แล้วนะครับแกได้แล้วสำหรับตัวเลขนะครับได้ตัวเลขสามตัวสองตัวนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับว่า ผมจะไปถามอาจารย์สมศักดิ์ว่าได้ตัวไหนนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ ไปเราไปกันเลย
ผมนอนอยู่ตรงนี้แหละแต่ก่อน
อ๋อแต่ก่อนนอนอยู่นี่บ่
ครับผมนอนอยู่นี่แต่ก่อน
อ๋อ
นอนเฮ็ดเถียงนอนอยู่นี่
อ๋อ
ครับ ที่นี่เลยก็ เห็นปวก เห็นปวกมันขึ้นแล้วฝนมันตกมาแล้วก็มันก็ถือใส่มันตกใส่มันก็ละลายไปเรื่อยๆ
ดีเนาะมีต้นโพด้วยเนาะ
อ๋อ
ครับ
จอมปลวกนี่
แต่ก่อนมันก็
ก็เลยเฮ็ดมุ้งสังกะสีให้
ครับเลยมันสังกะสี
เออดีดีดี
อ๋อ
โอ้ดีตัวนี้
ครับแต่ก่อนมันขึ้นสูงอยู่ดอกแต่ก่อน
บ่
แต่แต่ผมได้เฮ็ดกระท่อมอยู่นี่นี่เฮ็ดกระท่อมนอนอยู่นี่
อืม
ทีนี้จอมปลวกมันขึ้น ทีนี้มันคืนวันนี้มันฝนตกมามันก็ละลายลงนะแต่ก่อนมันบ่ได้จะมันสีแล้วมันก็
อืม
มีต้นโพ
สูงงามสูง
ครับ
ขึ้นมาด้วยเนาะอืม
ครับ
ต้น
เห็นไหม
ทีนี้มันก็ยังขึ้นอยู่คือเก่าแล้วผมสังเกตว่าเอ๊ะมันจังใดเนาะแล้วผมเฮ็ดห่มใหม่นี่
โพ อ๋อแล้วเห็ดโฮมไห้จอมปลวกเลย
ครับ
เคยฝันเกี่ยวกับจอมปลวกเคยหยังบ่
ก็ ยังเลยแต่ผมมาผมสังเกต ผมสังเกตผมมานั่งส่องอยู่นี่ผมสังเกตว่ามันคือเป็นหน้าตาคนหน้า นี่
อ๋อ
โอ้เป็นนาทาคน
มองนี่ ครับ มันคือแบบหน้าตาคน
อืม
ผมก็นั่งสังเกตอยู่
อืม นี่เนี่ยเหมือนหน้าตาคนเนาะเนาะนี่
แต่ก่อนมันมันสูงนี่นี่นี่
สูงขนาดนี้เลยบ่
สูงเท่าสังกะสีนี่เลยบ่
ครับสูงเท่านี้นี่สูงเท่าขนาดนี้
นี่หายไปไหนหมดกันนี่
อ๋อ
ทีนี้มันถึงฝนครับ
โอ้ถูกฝนอ๋อ
ครับถึงฝนนี่มันละลาย
โอ้มันเลยละลายลง
มันไหลมันถึงฝนไหลลงมา
อ๋อ ครับ
แล้วผมได้เฮ็ดโฮมมันเพิ่นอยู่นี่ว่าสิเป็นจังใดผมก็ได้สังเกตว่ามันสิออกไปแบบรูปใดจังซี่นะเรื่องมัน
นี่ ต้นโพขึ้นมาที่หลังเหมือนอาจารย์ครับ
อาจารย์สวัสดีนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์นะ
ครับ
อ่ะ
วันนั้นเนาะ
ครับผม
ที่เรามาตาม อ่า ที่เราที่อาจารย์ส่งเลขเนาะ
ครับผมครับ
ส่งอยู่ที่บ้าน
ครับส่งอยู่ที่บ้าน
ครับ แล้วอาจารย์ได้ได้ฝันได้หรือยังครับ ตั้งแต่วันนั้นพวกเรายังไม่ได้
ครับตอนนั้นตั้งแต่ตอนมื้อนั้นก็คือว่าจังซี่เนาะ
ครับ
ได้แต่งเอออนุมานี่เออ
มานี่อนุมานี่
ออนุนั่งเล่นอยู่นู่นแล้วกันตอนนั้นก็คือว่าอ่าครูบาอาจารย์เขายังบ่ทันใดเนาะตอนนั้น
ครับ
ครับ เลยหลังมาจากนั้นที่เขาแต่งคู่ค่ายไว้นั่นละ
อืม
แต่งคู่ค่ายไว้คือว่าแต่งไว้ผมก็สิถามเบิ่งเรื่อยๆนะ
ครับ
ถามเบิ่งกันเรื่อยว่าจังใดเนาะอาจารย์จังซี่จังซั่นละถามเบิ่งว่า
อืม ว่าเพิ่นพร้อมให้หรือยัง
มีโชคมีหมานว่าจังใด
ครับ
ลูกเต้าเล่าหลานก็ทุกข์ยากคือว่าคือน้ำแนมคือคุณครูบาอาจารย์เห็นนั่นละว่าสิโปรดก็เผาโปรดเด้อว่าจังใดก็ว่าเด้อคุณครูบาอาจารย์อยากได้ตัวหนังสือแม่นๆนะผมก็ได้ว่าจังซี่ล่ะเนาะ
อ๋อ ครับ
ครับพอผมนั่งกรรมฐานนั่งธรรมนั่นละแบบสมมติว่าก็คือผมอยู่ในศีลในธรรมเนาะปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระสู้มือจังซี่นะ
ครับ
นั่งกรรมฐานสู้มือจังซี่นะผมก็ถามเรื่องนั้นละก็คือว่าแต่งนั่นแต่งเรื่องการขอเลขขอหวยขอโชคขอลาภนั่นผมก็ถามเรื่องนั้นละครับ
ครับ
ทีนี้เพิ่นก็ได้ว่า
เพิ่นก็บอกมาเลย
ครับเพิ่นก็บอกมาเลย
อ๋อ
เพิ่นก็บอก
บอกมาเดี๋ยวสิอาจารย์อุดขอ
ครับ
จานอุดขอ
ขอกระดาษ
ขอปากกาหน่อยครับ
ปากกาหน่อย อันนี้ ก็บอกมาเลย
อ๋อ
มือมือแรกเนาะมือแรกเพิ่นก็ให้มาก็คือว่าเขียนใหญ่ๆแหละเนาะจัง
ครับ
แต่ใหญ่ๆเลย
ซี่ใหญ่เลยเนาะมือแรกเพิ่นว่าจังซี่นี่
สาม
ครับ
สี่
ครับทีนี้ก็จังซี่ครับ
ห้า
มือแรกทีนี้ผมว่าสองตัวเด้คุณครูบาอาจารย์อ่าสองตัวเพิ่นก็ว่าไอ้ห้า
อ๋อ
ห้าหกเออห้าหกครับ
อ่าครับ
ที่นี่ก็
ตัวนี้ของขึ้นแรกวะครับ
ครับขึ้นแรกก็
มันมามีขึ้นสองอีกวะ
ครับขึ้นสองมีอีกครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแรกก่อนครับ
อ๋อ ครับ
เอาขึ้นแรกก่อนที่นี่ขึ้นแรกมันมันได้ตัวนี้นำ
อ๋อ
ครับนี่มันได้ตัวนี้นำนี่ เลขแปด
แปดเจ็ดแปด
ครับ นี่ขึ้นแรกเด้อตัวนี้
ขึ้นเลย
อืมครับ
ครับ ไอ้ตัวนี้ ขึ้นที่สองมาต่อมาผมก็ได้ถามอยากถามว่าว่า เอาตัวแบบคักๆเออตัวใดตัวหนึ่งเอามาแบบคักๆนั่นนะคุณครูบาอาจารย์
อืม ครับ
เพิ่นก็ได้ว่าจังซี่ล่ะต่อมาเพิ่นก็ว่า
ขึ้นสอง
ครับขึ้นสองเด้อนี่ ครับ นี่เพิ่นว่าจังซี่
โอ้ขึ้นที่สอง
ห้าสาม
ครับ
ห้าสามมีแค่นี้เอง
ครับแค่นี้ครับ
กับสี่สอง
ขึ้นสอง
ครับ
คืนแรก
ครับขึ้นแรกในตัวนี้
ได้ สามสี่ห้า
ครับ
คืนที่สองได้ ห้าหก ก็คืนแรกได้สาม
แปดเจ็ดแปด
ครับ
อันนี้คืนที่สอง
คืนที่สองครับ
ขึ้นที่สอง
ครับคืนที่สองได้ตัวนี้
ครับผมสินั่งกรรมฐานตอนกลางคืนซุมือซุมือจังซี่นะ
อืมอันนี้ ดูแล้วชัวร์แค่ไหนอาจารย์
ผมก็คิดว่าตัวนี้แหละครับ
ตัวไหนที่จะมา
ก็กระจักซิแม่นว่าสิชั่วหรือบ่ชั่วก็บ่บ่ฮู้เนาะของจังซี่บ่มีไผ
เออตัว ครับ
อ่า
ฮู้บ่มีไผเห็นเนาะครับ
ครับ
ครับ
ก็คือเว้าตามที่ว่า ในใจว่ามักชอบนั่นนะนะครับ
อ่า ตัวมักตัวชอบอาจารย์
เออ
คือตัวนี้
อืม
ครับ
ห้าสาม
นะครับตัวนี้ขอวงกลมเลย
ครับ อันอันนี้แหละผมวงกลมเอาไว้นี่
วงกลมหาสามไปเลยเออ
ครับ
วงกลมเลย
อ๋อ
อืมอาจารย์ห้าสาม
ครับ
อ่าอาจารย์วงกลมให้แค่นี้ใครจะ
อืมตัวชอบตัวชอบ
ครับ
ชอบตามหรือไม่ตามเนาะ
ครับ ถ้าถ้าว่าเลขสามตัวก็นี่ละมันสิข้ามมานำกันจังซี่นี่ผมคิดว่านี่
ครับ
โอ้มันสลับกันได้เด้
อืมครับ
ครับ สลับกันได้เนาะ
นี่เนาะ
อ่า
นี่ อาจจะเป็นมาสามมาหาจั่งซี้ก็ได้
ตัวนี้ มาหา
ครับ
เออ
สามหาสี่หานะครับ
ครับ
เออ
ก็ขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์นะครับที่เปิด
ครับครับ ครับ
ตำราให้เรานะครับวันนี้นะครับ
ครับ ถ้าว่าสิเขียนว่าสองตัวไปอีกตัวนี้แม่นสมมติว่าซื้อสามตัวก็ต้องซื้อสองตัวนำแม่นบ่
ครับ
แม่นครับ
สิเขียนลงไปก็คือมันสิหลายก็เอาไว้เบิ่งว่าถ้าว่าชอบก็ซื้อไปนำนี่
อืม อาจจะให้สี่ห้าห้าสี่ก็ซื้อได้
ครับ ครับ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 
ครับ
เพราะว่าภายในในสามตัวนี่นี่
ครับ
อืมถ้าสว่าสิสรุปออกว่าสองตัวหรือจังสี่หรือจังสี่หรือจังสี่จังสี่นะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
เข้าได้ไหมอาจารย์
ไหนครับ
ถ้าอยู่นอกสถานที่จะเข้าได้ไหม
โบครับ
ก็ได้ต้องอยู่หน้าพระ
ครับแต่นะพระแต่ถ้าถ้าว่ามา
ต้องอยู่แต่ในบ้านอย่างนี้ป่ะ
ถ้าว่ามาทำพิธีตรงนี้ก็ทำได้ แต่
แต่
โอ้
ว่าทำอยู่บ้านก็ทำได้ครับต้องมี
ต้องมีครูต้องมีครูใช่ไหม
ต้องมีคือว่า
มี ขันมีขันครู
ขันครู
เออต้องมีขันครูครับขนาดขั้นแปดอย่างนี้นะ
ขันห้าขันแปดเออพวกผ้าขาวพวก
อ๋อ
ครับ
อะไร
อ๋อ
เขาเรียกขันครูเนาะ
คันครูเนาะ
ครับขันครูแบบครับครับ
ไปตรงไหนก็ได้
แล้วก็มีเงินเท่าไหร่นะร้อย
ครับตรงไหนตรงไหนก็ได้
เงินเท่าไหร่นะอาจารย์
เงินหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท
ยร้อยยี่สิบสี่บาท
ยี่สิบสี่บาทตรงไหนก็ได้แต่ว่าตรงไหนมันมีขังๆหน่อยว่ามัน
อ๋อ
อ่า
เป็นยังไงยังไงที่จะเอาไปลงที่ไหนที่ไหนก็เอาได้เลยครับ
ไม่ได้
อ่า
โอ้แล้ว
แต่ต้องมีขันครูกับผ้าขาว
ครับครับต้องแต่งต้องแต่งผ้าขาว
ผ้าขาว
อ่า
เอ่อแต่งคันครูและผ้าขาวแล้วก็เงิน ครูคลายหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทแล้วก็ธูปเทียนแล้วก็ ไอ้ดอกไม้ครับ
ดอกไม้เนาะ
แค่นั้นเองเนาะ
ครับแค่นั้นแล้วก็พวกไอ้
ครับ
พวกน้
พวกน้ำส้มน้ำหวานน้ำอะไรก็แล้วแต่ให้ก็ว่าขนมข้าวต้มน้ำส้มน้ำหวานอย่างเสียนะครับ
โอ้แล้ว แล้วแต่เรามี
ครับ
ครับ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 ถ้าวันไหนว่างๆมามาทำตรงนี้ก็ได้
ได้เลยเนาะ
ครับ
ไปกลับโต๊ะ
ได้ยินข่าวว่าอาจารย์ถูกมาสามงวดแล้วไม่ใช่เหรอ
สะผมถูกมาสามงวดแล้วครับ
งวด
อืม
เขาเขาให้มาสาม
นี้งวดที่
งวดงวดนี้งวด
งวดแล้วงวดนี้งวดที่
งวดที่สี่
ที่สี่
งวดที่สี่ครับงวดที่สี่บอก
อ๋
ครับตรงนี้งวดที่สี่นะครับ
อ
อ๋อ
งวดนี้งวดที่สี่นะครับ
ครับงวดที่สี่
สี่แล้ว
ไหนไปดูตัวเลขงวดที่สี่ก่อน
อ่ะชัดๆเลยงวดที่สี่
นี่เอาชัดๆเลย
นะครับตัวเลขงวดที่สี่นะครับ
เห็นกันชัดๆเห็นกันจะๆ
ชัดๆเลยงวดที่สี่อ่ะอยู่กับหน้าอาจารย์สมศักดิ์
นะครับสำหรับตัวเลขงวดที่สี่นะครับ
ครับอาจารย์สมศักดิ์
ครับ
อาจารย์ธรรมสมศักดิ์
อาจารย์คำสม
ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกถ้ำโผดภัยลูกครูบาอาจารย์โผดภัยเลขตัวนี้นี่ทั้งเบิดสุโตนี่ถ้ามันออกตัวใดตัวหนึ่งก็ขอให้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอให้เขาคำฝันนิมิตในจิตในใจของท่านที่เดินทางมานี่ก็ขอให้ เอ่อนิมิตให้เห็นให้หูคือผมเห็นนี่แหละครับขอให้เป็นความจริงเด้อคุณครูบาอาจารย์
สาธุ
สาธุสาธุ
ขอให้มันมัน
สาธุสาธุ
สาธุ
เดินทางไปไหนก็ขอให้สะดวกตลอดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้มีแต่โชคแต่ลาภอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้อ
ครับขอบคุณครับ ส
ส
ครับ
ส
าธุ
าธุ
าธุสาธุ
สาธุสาธุครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้พอดีผมเอามาทิมปุ๊บจากข้าวเดียวเท่านั้นเองน้ำนี่หมุนเลย
โอ้
อืม
นี่น้ำในสระนี่หมุนเลย
อืม
เห็นเห็นแล้ว เพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็น
มา
กระสันผมสิถามวันนี้
ครับ ครับอ๋อ
โอ้มุดเลยป่ะเนี่ย
ครับ น้ำนี่หมุนเลยผมก็ตกใจเลยฮึ
อืม
เลยผมเอาแค่เอาเทียนลงจังสี่คือน้ำมันจังหมุนแห้งแท้ผมก็ทีนี้ผมก็บกล้าลงสระเด้
อืม
ผมบกล้าลงสระ พอดีผมก็ได้เอาจอบนั่นก็เอาไอ้นั่นน่ะ
ขึ้นมาขึ้น
ขึ้นมาขึ้นเอาไปไว้เฮือนขึ้น
โอ
อืม
นั่น
้
ตอนตอนตอนปีผมปฏิบัติมาประมาณปีสองปีนั่นผมว่ามันจุดธูปแล้วมันลายนั่นมันใหญ่มันโอ้จุดเทียนจุดเทียนมันสูงมันใหญ่มันละมันใหญ่มันสูง
เออตะกอนเทียนตะกอนเทียนนั่นแหละเออ
กับ กับบัดนี้ผมก็เอามาว่าจะเอามาทิมแน่นนะ
เอาไว้นั่นแหละเออ
เออทีนี้ผมได้เก็บเอาไปไว้ขึ้นอยู่บ้าน
โอ้
ก็เลย
ผมผมผมคิดว่ามัน
มันมีหยังข้างใต้นางน้อย เออมีหยัง
อันนั้นก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็อีกอย่าง
อันนี้อีกอย่างหนึ่งบ่
ครับ ครับ
เป็นคนหรือเป็นหยังวัตถุโบราณเหมือนเรื่องไหน ของโบราณอยู่ในนี่
ของพระท่านอืม
เออ ดีอยู่เนาะเป็นปกปักรักษาอยู่
คิดได้ไงต้องเอากระท่อมให้ท่านครับนี่ต้น
ก็ไอ้
จอมปลวก
ไอ้นี่นะ
ครับ
ผมก็คิดว่าจังซี่นะ
ครับ
ตามจริงๆมัน มันสิฝนมันสิถือตกใส่มันสิละลายทิ่มแล้วแล้วมันมันมันบ่หายนะ
ครับ
มันก็ยังขึ้นมาคือเก่า
อืมแสดงว่าท่านอยู่
อืม
ครับ
นี่ท่านอยากอยู่อยากขึ้นมา
มันก็ยังเพิ่นก็ยังขึ้นมาคือเก่า ทีนี้ผมว่า จังใดก็เฮ็ดห่มลองเบิ่งแล้วผมก็เคยมานั่งสังเกตนึกว่าแต่ในใจผมก็นั่งสังเกตนึกแต่ในใจ
นั่งสมาธิให้เพิ่น
ครับผมแนมเบิ่งมาจังซี่มันก็คือเห็นหน้าคนอยู่ผมว่าจังซี่นะ
เห็นหน้าคน
ครับ
โอ้
<laughs>
ลึกว่านี่สระนี่
สระนี่แต่ก่อนก็ท่วมแมคโครนั่นแหละครับ
อืม
ครับรถแมคโคร
แต่ทุกวันนี้นะ
แต่ทุกมือนี้มันแค่นี้เอง
อ๋อ
เราแห้งไหมตอนหน้าแรง
ตอนนั้นบ่
เออครับ
นั่นเลย
บ่บ่
ไม่เคยแห้งเลย
ไม่เคยแห้ง
บ่บ่เคยแห้งสักเทื่อ
แต่ผมแปลก
เว้นเว้นแต่ว่าสิสูบเท่านั้นล่ะ
ผมแปลกจอมปลวกนี่ให้ฟังหน่อยจะหน่อยจะบอ
เอาลองเว้า
เพิ่นเพิ่นก็เว้ามาว่า
กว่าอย่าง
สามสี่ห้า มือแรกนะเพิ่นน่ะ สามสี่ห้า
อ่ะ
ทีนี้เพิ่นก็ว่าผมก็ว่า แล้วสองตัวเด้อาจารย์ ห้าหก ก็เจ็ดแปดเพิ่นว่าจังซี่นี่มือแรก
อืมห้าหกกับเจ็ดแปดเอา
ครับ
อืม
ทีนี้มือที่สองนี่เพิ่นก็เว้าแค่นี้แล้วตัวนี้ละสิบเอาครับ
อืม
ตัวนี้ก็สิบเอาครับ
กระซิบ เออ
กระซิบเอา
กระซิบข้างหู
ครับ
ห้าสามกับสี่สองเลยนะ
กระซิบกระซิบกระซิบจากไหนกระซิบมือสอง
ครับ ครับ กระซิบก็เว้าในปากได้แหละแต่ว่าบ่ออกเสียงนะครับ
ครับว่า
ว่า ว่า ห้าสาม
ห้าสามห้าสาม
ห้าสาม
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 อืม
จังซี่นี่นี่เว้าแบบนี้ครับสิบ่เว้าออกเสียงเว้า
กระซิบเบาๆอ๋อ
อ่า
แบบออกแบบล่มๆนั่นแหละครับ
ครับ
โอ้
ครับห้าสาม สี่สองห้าสามสี่สองนี่ว่าจังซี่
โอ
อ๋อคนกระซิบใส่
แต่ตัวนี้
้
หูห้าสามสี่สอง
ตัวนี้สีน้ำ ครับตัวนี้สีน้ำหลายคำนี่ครับ
นำลายคำ
อืม
อ๋อครับเออ
ครับ
ห้าสามห้าสามเสร็จแล้ว
โอ้ห้าสามสี่สอง
ตัวนี้ตัวนี้สีน้ำหลายควมนี่ตัวนี้
อืมครับ
เอานี่เด้อคุณแม่นางธรณี แม่นางธรณีเจ้าหน้าที่รักษาอยู่ในไห่ในนานี่ก็ดี คือว่า อันเขาเอิ้นว่าจังใด เขาเอิ้นว่าหมู่เจ้าว่าจังใดเนาะ
ปู
ปูปูอะไรปูนาคราชหรือ
่
เออ
ปูพญานาค
ปู่ทวดยายทวดอะไรก็เนาะ
เรียกมาเลยฮะเพราะว่าลูกหลาน
ก็คือว่าลูกหลานดูโชคดูลาภในคุณแม่นางธรณีเจ้าหน้าที่รักษาอยู่ในไห่ในนานี่ละขอให้ศักดิ์สิทธิ์เด้อขอให้โปรดโชคโปรดชัยให้
ลบลู่
แม่นๆเด้อนี่มีน้ำมี
ครับ
เอ็มร้อยนะครับถวาย มากินน้ำกินเอ็มร้อยเด้อ
อาจารย์ดูเลขในเครื่องดื่มที่เผื่อมีอะไรไหมเนี่ยชัดเหมือนกันไหมเนี่ย
ฝาบ่
ฝา
แปดห้าศูนย์
โอ้ยแล้วเลยฮะผม
ฮะ แปดแปดห้าศูนย์เหรอ
เนี่ยบ่เห็นเลย
บอบอเป็นหยังบอเป็นหยัง
ครับ
เอาไปหนัง
ครับ
แปดห้าศูนย์ดิ
ต้องใช้แว่น
แปดห้า
ไหน
ครับ
ศูนย์
ฮะ
หกสี่หก
โอ้นี่บ่
หกเสี่ยวกับแปดห้าศูนย์
หก
อะไรหลุด
หก
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์เออหกห้าศูนย์
โอ้ยแปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์เดี๋ยวคนดูหน่อย
บ่ เออ
ครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ